มาจากที่บ้านบางนาครับผม
อยู่บางนา
อยากจะได้ Camry อยู่แล้วเพราะว่ามี
ครับ
Toyota Altis แล้วคันหนึ่งนะครับ อันนั้นก็คือให้ให้ภรรยาใช้นะครับ แล้วก็คือตอนนี้ก็อยากจะหารถใช้เพิ่มอีกอีกสักหนึ่งคัน
ครับ
นะครับ ก็เลยเข้ามาดูใน Facebook ของ ที อาร์ Car
ครับผม
อ่าก็เลยติดต่อทางทางเซลล์ก็ได้คุยกับทางเซลล์ว่า เออ พี่อยากได้รถประมาณปีปี สิบเจ็ด
ครับ
นะครับ เป็นตัว Camry ตัวตัว สองพัน จี
ครับ
นะฮะ ก็เลยถามทางเซลล์ว่า เออ รุ่นนี้มันมีรุ่นที่แบบไมล์น้อยไหม คือไมล์ประมาณสักไม่เกิน แปดหมื่น ประมาณประมาณ เจ็ดหมื่น
ครับ
นะครับ ก็เลยถามทางเซลล์ นี่ทางเซลล์ก็บอกว่า เออ มีรถเข้ามาใหม่คันนึงครับพี่
อ่า
อ่าเห็นผมบอกได้ครับ เดี๋ยวผมสะดวกไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปดู
ใช่
อ่า แล้วก็ติดต่อทางเซลล์ ทางเซลล์ก็บอกว่า เออ เข้ามาติดต่อได้เลยพี่ เข้ามาดู ผมก็เลยมากับลูกชายนะครับ ก็เข้าไปดูรถเนี่ย ก็คือสภาพแบบเดิมๆเลย
คือหลังจาก ตอนเข้ามานี่คือเห็นสภาพเดิมๆใช่ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนดู
ใช่ฮะก็เห็นเดิมๆ ตอนตอนเห็นก็เราก็พอใจละ
ครับผม
ก็คือเราก็มีการดูรอบรถ เปิดห้องเครื่องดูภายในนะครับ แล้วก็รู้ว่าสภาพเดิมๆการใช้งานของผู้บริหารเนี่ย คือเขาใช้งานยังไง
ครับ
นะครับ แล้วก็เขามีคนขับรถ คนขับรถก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนเราในการดูแลรักษารถ
อ่า
นะครับ เขาก็ดูแลรถ ดูแลรถค่อนข้างดี ก็ได้ได้ลองขับนะครับ
ทดลองขับไหม
พอพอลองขับเนี่ย เออเราตอนแรกเราเข้าไปนั่งเนี่ยเรารู้สึกว่า เออ นี่มันความรู้สึกว่าเหมือนมันรถรถที่แบบการใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็พอพอเข้าไปขับเนี่ยรู้สึกนุ่มนะ รู้สึกนุ่มเลย
ใช่
รู้รู้สึกพอใจเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างโอเค เครื่องโอเค ไม่ไม่ยุ่งนะ
กี่วันกี่กี่วัน
เออ คือคือคือเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อแล้วเรารอรอไม่นานนะนะ แล้วก็เออดำเนินการก็ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นขอเอกสารเพิ่มแค่วันหรือสองวันนะครับ
ครับ
ก็มีการ confirm จากเจ้าหน้าที่มา
ครับ
ว่าโอเคไฟแนนซ์ผ่านแล้ว โอ้ย ถ้าผมพูดนะผมว่าถ้าเปลี่ยนจากป้ายขาวเป็นป้ายแดงเนี่ยไม่รู้เลย
<laughs>
นะ <laughs> ครับคือคือแบบสภาพรถเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยมันมันเหมือนรถป้ายแดงมาก
ได้เลยครับ อ่า
นะครับ คือสภาพเนี่ยค่อนข้างใหม่สวยนะครับ
ครับผม
ผมให้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เป็นเหมือนรถใหม่ พอเราขับรถเข้ามานะ
ครับ
คือการจัดการเนี่ยเขาค่อนข้างดี คือด้านหน้าเนี่ยมีการโชว์รถ แล้วก็มีมุมมุมของการจัดจัดรถในการรถเนี่ยค่อนข้างดี
ครับ
แล้วก็เอ่อเข้าไปทางด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่าเลยว่าเออมีการขั้นตอนในการทำรถ คือค่อนข้างครบวงจรนะครับ ผมคิดว่ามันครบวงจรนะ
ครับผม
คือเราสามารถที่จะมาดูรถของเราได้ว่า ตอนนี้รถของเราเนี่ยทำถึงขั้นตอนไหน และแต่ละขั้นตอนเนี่ยเออทางเซลล์ก็จะอธิบายให้เราฟังว่ารถของคุณพี่เนี่ยตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ
ครับ
ต่อไปถึงขั้นตอนตรงนี้ ก็คือรถทุกคันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำที่นี่ทุกคัน
ครับ ใช่ครับ
เออครับผม
ประทับใจ
ครับผมครบวงจรฮะ
ครับ
ถ้าถ้าอยากจะหารถมือสองสักคันผมว่า มาทีอาร์คาร์เถอะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ ครับขอบคุณครับ